คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงการแสดงดนตรีคลาสสิกอย่างออร์เคสตราก็มักจะต้องจัดแสดงในโรงละครหรือว่าในสถานที่ที่จัดเตรียมไว้อย่างดีนะคะแต่มีวงออร์เคสตราจากประเทศปารากวัยตัดสินใจไปแสดงที่บ่อขยะที่ประเทศโบลิเวียค่ะเพราะว่าต้องการรณรงค์ให้คนตื่นตัวเรื่องการ รีไซเคิลขยะมากขึ้นค่ะ วงออร์เคสตราเครื่องดนตรีรีไซเคิลจากคาเตอุราหรือวงออร์เคสตราจากกองขยะจากปารากวัยเปิดคอนเสิร์ตท่ามกลางบรรยากาศบ่อขยะในลาปาสเมืองหลวงของโบลิเวียที่มีการสร้างขยะถึง 670 ตันต่อวัน การแสดงดนตรีเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมและความสำคัญของคนงานเก็บขยะ วงออร์เคสตราจากกองขยะคาเตอุราประกอบไปด้วยเยาวชนอายุเกิน 20 ปีที่อยู่อาศัยในพื้นที่ใกล้บ่อขยะคาเตอุราของปารากวัย พวกเขาสร้างเครื่องดนตรีจากเศษขยะที่ถูกทิ้งและไปเปิดการแสดงมาไม่ต่ำกว่า 51 ประเทศทั่วโลก เบียงก้าหนึ่งในนักดนตรีของวงเล่าให้ฟังถึงเชลโลของเธอที่ทำจากขยะ ว่าเพื่อนในวงของเธอก็เพิ่งจะสร้างเชลโลจากกองขยะที่ให้เสียงไม่ต่างจากเชลโลที่ทำจากไม้ ฟาบิโอ ชาเวส นักดนตรีในวงออร์เคสตราระบุว่าเหล่านักดนตรีเยาวชนเหล่านี้มีความสามารถเปลี่ยนขยะให้เป็นเสียงดนตรีได้ ผู้ชมที่ไปร่วมฟังดนตรีก็คือคนในพื้นที่พนักงานทำความสะอาดพนักงานเก็บขยะของเมือง ซิเวเรียเวกาพนักงานเก็บขยะในโบลิเวียระบุว่าน่าสนใจมากที่เครื่องดนตรีรีไซเคิลมีคุณภาพใกล้เคียงหรืออาจจะดีกว่าเครื่องดนตรีที่ขายทั่วๆไป
Mejor que.